วันนี้นะคะยินมาพร้อมกับรถ เอส ยู วี สไตล์สปอร์ตที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ วันนี้เหลือเพียงล้านกลางๆ เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวยินพาไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะมาพร้อมกระจังหน้าแบบ เอ เอ็ม จี สี่สิบสาม ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี Intelligent Light System ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว คันนี้นะคะมาพร้อมภายในหรูหรามากๆพวงมาลัย multifunction คอนโซลกลางนะคะ ตกแต่งมาพร้อมลายไม้ มาพร้อม trackpad โหมดการขับขี่มีด้วยกันถึง ห้า โหมด และก็ยังมาพร้อมหลังคา Panoramic Sunroof ด้วยค่ะ คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Hand Free Access นะคะ สามารถเตะเปิดได้เลย หรือว่าจะกดที่โลโก้เปิดได้เลยค่ะ ด้านท้ายสามารถจุสัมภาระได้เยอะ หรือว่าจะพับเบาะก็ได้ค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ เครื่องยนต์เดิมๆ สวยๆ จากโรงงานเลยค่ะ และเรายังรับประกันหลังการขาย สอง ปีหรือ สองหมื่น โลสนใจผ่อนสบายๆ เพียงแค่ สองหมื่นแปดพัน บาท ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ S I A D D เก้า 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 แล้วพบกันที่ BREYTON SURE ค่ะ สวัสดีค่ะ